Hello P U N N A เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เป็น P U N N A พันนา Special Special ยังไงวันนี้เราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปสนุกสนุกในวันเกิดของเรากัน วันเกิดทั้งทีจะธรรมดาได้ไงใช่ไหมล่ะ ก็เลยแบบอยากถ่ายรูป เพราะจริงๆอ่ะจะชอบเป็นคนถ่ายรูปในวันเกิดตัวเองมากๆ แบบปีที่แล้วปีก่อนที่อยู่จีนอ่ะก็ชอบถ่ายรูปนะทุกคนก็เลยแบบปีนี้มาฝึกงานอยู่คนเดียวที่ปากช่องใช่ไหมก็เลยแบบอ่ะเล่นใหญ่สักหน่อยจ้างช่างหน้าช่างกล้องมาถ่ายเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นกับวันเกิดตัวเองยังไงบ้าง ในวันเกิดเพื่อนๆชอบทำอะไร ในวันเกิดชอบไปไหน ชอบกินอะไร คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะ เราจะลงคลิปทุกๆวันพุธให้เพื่อนๆให้เธอเธอเธอเนี่ยมาเจอกันนะทุกคน โอเค
Make up, break up, Girls love to make up, cake up, make up, break up. That's why they break up, cake up, work play, work play, love, hate, jerk,
เขียนเสร็จแล้วนะคะกับมือดำๆและมือดำๆจริงๆมันมีแบบสีขาวเปื้อนด้วยเล็กน้อยอะมันไม่น่าเห็นแต่ไม่เป็นไรพอยไม่ใช่ตรงนั้นเรามาดูผลงานว่าเป็นยังไงบ้าง เหลือเขียนแว่นอันนี้ไม่ค่อยสวยเลยอะแบบนะแต่ช่างเหอะแบบว่าภูมิใจใน <laughs> ตรงสือตัวเองไอ้ใช้ลิควิดเขียนนะคะทุกคนเหลือแบบฝั่งขวาเขียนคำว่า hello เราไม่รู้ว่าเราเอาเลขออกแล้วมันจะแก้ได้ไหมเพราะว่าสั่งมาแค่อันเดียวเองอะแว่น เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์กัน สภาพมอมมากเลยอะทุกคน <laughs> จะเขียนยังไงให้สวยดีวะรู้เลยนะคะว่าเห็นดาราเขาแบบว่าถ่ายรูปกันสวยๆ แล้วแบบก็จะมีคนพูดว่าโอ๊ยแค่ถ่ายรูปก็ได้ตังค์แล้วแบบมันแบบแม่นเลยนะทุกคนมันแบบเคยถ่ายรูปวันเกิดปีที่แล้วเดี๋ยวขึ้นให้ดู ติ๊งติ๊งกับฮาโลวีนนะ คืออันนั้นคือแค่ถ่ายในห้องตัวเองนะ แล้วก็ขอน้องน้อย น้องบุตรนาเดีย น้องหลิวมาช่วยถ่ายนะ ยังโคตรจะเหนื่อยเลยอะคิดดูแบบพรุ่งนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่วันศุกร์นี้สี่ชั่วโมงหกโมงถึงสองทุ่มรอดูว่าจะตายไหมครับ <laughs> นี่อะเข้าไป hello จะบอกก่อนว่าเรามี reference จาก Pinterest มานะ ก่อนนี้ก็คือนั่งทำการบ้าน วันเกิดตัวเองอย่างเงี้ยแบบตั้งความตั้งใจไว้ว่าอยากถ่ายรูปตัวเองทุกๆวันเกิดเก็บไว้ดูเป็นคอลเลกชันอะไรอย่างนี้ แล้วจะบอกว่า <laughs> ชุดที่สั่งมาผิดพลาดเยอะมาก แบบสั่งชุดวิบวับ glitter คือได้ชุดแห่ปลามา กูจะบ้า เห็นความลำบากแบบนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็มาคุยกันหน่อยนะทุกคนขอบคุณทุกๆการ subscribe ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ผ่านทางนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอ่ะแบบว่าอยากเห็นเราพูดคุยเอยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีช่องใน TikTok นะทุกคนชื่อพันนาพาคุยตึ้งขึ้นให้อีก บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันจริงเลยแล้วกันนะว่าแบบเดี๋ยวเราจะมีช่างแต่งหน้าแล้วก็ช่างภาพมานะว่ายังไงคือใหม่หมดเลยไม่เคยรู้จักใครเลยสักคนเพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่ปากช่องเนาะแล้วเราก็ได้ search เราทักไปถามน้องแพรว่าเราจะหาจากไหนดีน้องแพรก็แนะนำเพจแล้วเราก็ไป search ถามเรื่องตากล้องแล้วก็ส่วนช่างแต่งหน้าแล้วก็ TikTok นั่นแหละแล้วก็ทักเข้าไปคุยว่ายังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนใช้เวลาเขียนเขียนเนี่ยใช้เวลาก็ สองชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะแล้วต้องอ่านหนังสือต่ออีกโอเคบ๊ายบาย สวัสดีกับวันยมโยมอีกหนึ่งวันวันนี้เป็นเช้าวันจริงสำหรับการถ่ายรูปในวันเกิดแล้วนะคะก็คือตอนแรกตั้งใจว่าแบบจะตื่นมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าเราเตรียมตัวยังไงบ้างสรุปคือมัวเออระเหยตอนเช้าแล้วก็ทำอะไรไม่ทันนะแล้วก็นี่ไปเอาเค้กมานะคะแล้วก็ คอนแทคเลนส์ก็คือโทรไปหาขนส่งว่าแบบเอออยู่ตรงไหนแล้วแล้วเราก็ไปเอา แล้วก็ยังวิ่งหาซื้อ prop บางอย่างอยู่เลยนะแล้วก็ prop บางอย่างก็เพิ่งมาถึง เมื่อวานตอนเย็นเลยทุกอย่างแบบว่าฉุกละหุกมากตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงแล้วกลับไปต้องสระผมนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวช่างแต่งหน้าจะมาประมาณบ่ายสองครึ่งนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวยังไงจะอัปเดต ต่อไปค่ะโอเคทุกคนช่างแต่งหน้าโทรมาบอกว่าถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราลงไปรับช่างแต่งหน้ากันก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตต่อนะจ๊ะจะอัปเดตให้เป็นระยะระยะมันอาจจะแบบไม่ได้ต่อเนื่องสมมติขนาดนั้นนะทุกคนแต่พยายามจะอัดแล้วก็เดี๋ยวจะต้องขออนุญาตเขาก่อนอัดด้วยเพราะต้องติดหน้าเขาไงใช่ไหมถ้าเขาไม่ให้อัดก็เราดูภาพรวมทีเดียวก็แล้วกันนะจ๊ะ พี่ๆมากันแล้ว <laughs> จริงเดี๋ยวเราจะเริ่มแต่งหน้ากันแล้วนะคะทุกคน
She never chills. She does it all just for the thrill. Haven't you heard that looks can kill? She gives it all that she can give. She never chills.
ออกมาถ่ายแล้ว แต่ก็คิดท่าให้อยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุดยอดมาก ทุกคนมันเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่ได้ถ่ายเบื้องหลังอะไรเก็บมาให้ดูเลยเพราะว่าเราไม่ได้แบบมีขาตั้งกล้องไง แต่แบบ enjoy นะ สนุกนะ ตากล้องก็น่ารักมากๆเลยทั้งสองคน ตอนนี้เรากำลังจะมาเปลี่ยนชุดให้เป็นอีกลุคหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขึ้น พาไปดู เหนื่อยใช่ไหมเพราะหอบใช่ไหมเพราะว่าแบบวิ่งวิ่งนอนนอนเดินเดินนั่งนั่งยืนยืน ยอมใจโมเดลทั้งหลายเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นลุคสาวแซ่บ เวอร์วังอลังการรัวๆนะคะ
Let's just run away. Time's
คือถ้าดูใกล้ๆนะเหงื่อแตกแบบรักแร้แบบแตกอะฉลอง ยี่สิบเก้า ปีนะคะ ถ้าเราเข้าห้องไปก็จะเจอพี่ช่างแต่งหน้าสองคนเหมือนเดิมนะคะรอเปลี่ยนลุคเป็นลุคกลางคืนให้เรา เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะซาจึงเสียงซาแซ่บซิง
Work, play, work, play. Love, hate, jerk, pay. Hurt, save, surf, way. Thirst, race, first place. Net worth, less flirt. No cash.
แท้เดเปลี่ยนลุคเปลี่ยนแนวเป็นอีกหนึ่งสไตล์แล้วนะจ๊ะ เนื่องจากฝนตกเราเลยได้ถ่าย บนห้องนะคะ เราไม่ได้ถ่ายข้างล่างเลย รอลุ้นว่าจะหยุดหรือเปล่า ในพยากรณ์ไม่มีเนาะว่าฝนตก
Work, play, work, play. Love, hate, jerk, pay. Hurt, save, surf, way. Thirst, race, first place. Net worth, less flirt. No cash, no ash.
เสร็จสิ้นไปแล้วค่ะวันนี้เพิ่งกินข้าวเสร็จด้วยนะ ปากเลอะหมดเลย ตกใจไหม ถอดวิกแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวจะมารีวิว prop อุปกรณ์ที่เราใช้ไปในการถ่ายรูปวันเกิดในรอบนี้นะคะ ว่าแต่ละอย่างใช้อะไรบ้างใช้ไปเท่าไหร่เนาะ ก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะ ก็ขอให้ตัวเองสมหวังทุกๆอย่างเลย ทั้งสุขภาพนะ อายุเยอะขึ้นก็อยากให้สุขภาพตัวเองแข็งแรง ทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็สอบผ่านทุกอย่างในวัย ยี่สิบเก้า นี้ ก้าวเข้าสู่ ยี่สิบเก้า อย่างเต็มตัวนะ เราจะก้าวเข้าสู่ในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้นะทุกคน แล้วก็มาเริ่มรีวิวพ็อปกันเถอะ สิ่งแรกที่จะรีวิวก็คือเดนเห็นความเซ็กซี่ไหม ถุงน่องสองชั้น ข้างในเป็นแบบสีดำที่มันแบบดำไม่ได้สนิทนะ แล้วก็ข้างนอกเป็นตะข่าย หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะคะ ชุดสีดำเมื่อกี้นะจ๊ะ เจ็ดสิบสอง บาทจ้ะ รวมส่งแล้วด้วย แก้วไวน์ เก้าสิบสาม บาทจ้ะ แล้วก็วิกแพงหน่อย สามร้อยห้าสิบห้า บาท แว่นไม่มันเราไม่เขียนตัวหนังสือเองนะ เก้าสิบสาม บาท แล้วก็ป้ายสีดำที่ชู Today is my birthday เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้เราต้องซื้อพร้อมกับปากกาอันนี้นะหมดไปประมาณร้อยร้อยสามสิบสองบาทมั้งน่าจะ prop หนังสือพิมพ์ทุกคน อันนี้ เจ็ดสิบเจ็ดบาท คิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละ แล้วก็ทั้งหมดในการ prop ครั้งนี้คือตริง ส่วนค่าตากล้องกับช่างหน้าช่างผมก็สมราคาที่พี่ๆน้องๆทุกคนมาช่วยเรานะคะ ใครอยากรู้ก็ inbox หลังไมค์มาสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ก็คือเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่า drink rank รังแบบแบบไปนะจ๊ะ ก็ขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้เลยนะ ใครดูอยู่ก็อวยพรวันเกิดให้ด้วยนะคะ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะนะนะ ช่องพันนาพาหาธรรม จะพาไปหาทำอะไรอีกก็รอติดตามด้วยนะคะ
Don't be ashamed. Don't be.